ณวัฒน์ อิสรไกรศีลลดอีโก้อีกครั้งขอบคุณเพจ TPN และกลุ่มแฟนนางงามที่เคยแบน เผยแพร่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีปรับปรุง สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีโดยผู้จัดการออนไลน์ ไม่รู้ว่าพักรบหรือจูบปากกันแล้ว ยังไม่มีใครออกมายืนยันแต่ที่แน่ๆแฟนนางงามดีใจมาก จนสร้างด้อม ปุ้ยปิยาพรแสนโกสิทธิ์หรือกับณวัฒน์ อิสรไกรศีล หลังจากที่เพจ TPN Global ของแม่ปุ้ยโพสต์ช่วยขายบัตร Miss Universe ที่ประเทศไทย เป็นเจ้าภาพในปีนี้รวมถึงกลุ่มแฟนนางงามที่รักแม่ปุ้ยและมัด ซึ่งตั้งแต่ณวัฒน์เข้ามาถือลิขสิทธิ์มาก็สั่งห้ามกลุ่มนางงาม ที่แอนตี้ เอ็ม จี พูดถึงเวทีมาอีกต่อไปทำให้บรรยากาศในการเชียร์นางงามเกิดความบาดหมางสะดุด และไม่สนุกเหมือนก่อน ล่าสุดเพจณวัฒน์ อิสรไกรศีลก็ได้โพสต์ภาพข้อความที่แคปจากเพจ TPN และกลุ่มแฟนนางงาม พร้อมแคปชั่นว่า ขอบคุณทุกกำลังใจผมและทีมงานทุกคนจะอดทน และทำงานเต็มความสามารถครับ ทำแฟนๆนางงามดีใจ และมีความสุขบรรยากาศ เริ่มกลับมาคึกครื้นแล้ว พร้อมยุให้ปุ้ยณวัฒน์ช่วยกันไลฟ์ขายบัตรนูรับรองว่าบัตรจะหมดเลยแน่นอน